สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างไก่นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปวิธีปลดล็อกเครื่องรายเดือนที่ค้างชำระจนถูกล็อกนะครับพอดีวันนี้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามีเครื่องรุ่นเดียวกันนะครับเข้ามาพร้อมกัน2เครื่องแล้วก็สถานะการล็อกเนี่ยต่างกันก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปแล้วก็ทำคลิปอธิบายนะครับไปในตัวเลย ทีนี้ที่ผมบอกว่ามีสถานะการล็อกต่างกัน ก็คือ1นะครับตัวนี้ ขึ้นสถานะ ล็อกแบบนี้นะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือล็อกหน้า Wi-Fi นะครับจะเชื่อมต่อได้แค่ Wi-Fi ก็ถูกล็อกแล้วก็เข้าใช้งานเครื่องไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่สามารถ เข้าไปใช้ตัวเครื่องได้แล้ว สถานะนี้ก็คือถูกล็อกหน้า Wi-Fi เนี่ยก็คือเครื่องที่ค้างชำระจนเกินกว่าที่ศูนย์บริการเนี่ยได้กำหนดไว้แล้วนะครับอาจจะ 2-3 เดือนก็แล้วแต่นะครับแต่ละเงื่อนไขพอค้างเกินที่เขากำหนดเขาก็จะสั่งล็อกมาแบบนี้นะครับเข้าใช้งานเครื่องไม่ได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ยังสามารถเข้าใช้งาน ตัวเครื่องได้อยู่นะครับ เข้าใช้งานได้เล่นได้แต่ว่าสถานะล็อกนะครับจะเป็นแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องเนี่ยมองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็คือข้อความตรงนี้นะครับจะขึ้นข้อความนะครับประกาศเตือน เครื่องนี้จะถูกล็อกอัตโนมัติหากเบอร์รับสิทธิ์ส่วนลดค้างชำระรายเดือนค่าบริการตามที่กำหนดก็คืออันนี้เป็นข้อความเตือนเฉยๆนะครับ ก็คืออาจจะมีการค้างเพิ่งจะเริ่มค้างประมาณ อาจจะ1เดือนหรือว่า2เดือนนะครับแต่ว่าศูนย์เองยังไม่ได้สั่งล็อกมาเป็นข้อความเตือนเฉยๆซึ่งตัวเนี้ยลูกค้านะครับเขาก็อยากจะปลดรอไว้เลยเพราะว่า ถ้าไม่ปลดเนี่ยใช้ไปแล้วข้อมูลอยู่ในเครื่องแล้วเครื่องถูกล็อกนั่นคือข้อมูลหายหมดนะครับอย่างแบบนี้เราจะไปเก็บข้อมูลไม่ได้นะครับเพราะว่าถูกล็อกไปแล้วเราก็ต้องล้างทิ้งหมดเลยนะครับ โอเคก็จะเป็นสถานะล็อกสถานะ ของเครื่องที่ติดล็อก2แบบนะครับแบบที่1ค้างจนถูกล็อกเข้าใช้งานเครื่องไม่ได้แล้วแบบที่2เริ่มค้างเพิ่งจะมี การแจ้งเตือนมาโอเคครับแต่ตัวนี้นะครับถึงมีการแจ้งเตือนมาแต่ว่าเครื่องเนี่ย ใช้ได้แค่ซิมค่ายเดียวนะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองใส่ซิมนะครับ จะขึ้นล็อกอย่างนี้นะครับ พอเครื่อง vivo เนี่ยเวลาเป็นเครื่องรายเดือนเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะค่ายที่ทำสัญญาไว้เท่านั้นนะครับแต่หลังปลดเราไปเนี่ยเครื่องจะใช้งานได้ทุกค่ายนะครับทุกซิมรายเดือนเติมเงินทุกค่ายเลยนะครับหลังปลดเดี๋ยวเรามาทดลองกันตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องของค่ายสีส้มนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะอันนี้ผมใส่ซิมค่ายสีเขียวเข้าไป ก็มันจะบอกว่าใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวหลังปลดเรามาดูกันว่าปลดเสร็จแล้วเนี่ยจะใช้ซิมค่ายอื่นได้หรือเปล่านะครับ โอเค ส่วนวิธีการปลดนะครับ รุ่นนี้เราปลดแบบไม่แกะเครื่องนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไม่มีการแกะเครื่องเลย ปลดโดยการใช้โปรแกรมแล้วก็ไฟล์โปรแกรมเข้าไปแก้ไข แล้วก็ปลดล็อกในส่วนที่เราจะทำการปลดนะครับ ก็เลย ไม่ต้องแก้ไขแล้วก็หลังปลดเนี่ยถาวรเลยนะครับ สามารถรีเซ็ตการตั้งค่าโรงงานได้นะครับ สามารถรีสตาร์ท อัปเดตแอปพลิเคชัน โหลดแอปธนาคารต่างๆ สถาบันการเงินทุกสถาบันสามารถใช้ได้ทุกอย่างแน่นอนครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีปลดกันครับ โอเค แต่2เครื่องผมจะปลด1เครื่องนะครับ ไว้เป็นตัวอย่าง โอเค ก่อนอื่นเราก็จะปิดเครื่อง เพราะว่าเราต้องเข้าโหมดแฟลชโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะลงโปรแกรมให้ตัวเครื่อง โอเค นี่ผมก็ปิดเครื่องแล้วนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ ที่เราจะใช้ ในการปลดนะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเลือกรุ่นก่อนนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ถูกแล้ว เราก็จะใช้ไฟล์แฟลชตัวนี้เราก็จะเลือกตัว ไฟล์โปรแกรมนะครับ ที่เราจะใช้แฟลชเข้าไปแก้ไข แล้วก็ปลดล็อกค่าต่างๆ ในตัวเครื่องที่เกี่ยวกับระบบล็อกรายเดือนนะครับ โอเค อันนี้ผมก็เลือกเข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟล์ทั้งหมด ที่ตัวโปรแกรมเนี่ยจะเขียนเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็ทั้งหมด โอเคนะครับ ผมก็จะกด แฟลชโปรแกรมเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวเครื่องนะครับ ต่อกับสาย USB โอเคครับ โปรแกรมก็จะทำงานนะครับ อันนี้ก็เช็คตัวเครื่อง เจอแล้วทีนี้นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการล้าง ค่าต่างๆนะครับ ที่เรากำหนดไว้ แล้วก็ทำการลงโปรแกรมใหม่เข้าไปนะครับ ทีนี้ขั้นตอนนี้โปรแกรมก็อาจจะเขียนไฟล์เข้าไปเนี่ย น่าจะใช้เวลาสัก 5-10 นาที เดี๋ยวเราก็จะรอตัวโปรแกรมเนี่ยทำงานไป แล้วเดี๋ยวแฟลชเสร็จนะครับ ลงโปรแกรมเสร็จ เราก็จะมาเปิดเครื่อง test กันเลยว่า หลังจากที่เราแฟลชไฟล์โปรแกรมเข้าไปปลดล็อกเนี่ย เครื่องนะครับ จะโชว์สถานะเดิมอยู่ไหม แล้วก็สามารถใช้ซิมค่ายอื่นได้หรือเปล่านะครับ
ยังไม่ได้สั่งโทรสั่งเลย
โอเคครับ ตอนนี้ก็ตัวโปรแกรมเนี่ยแจ้งว่า แฟลชโปรแกรมนะครับ แฟลชเรียบร้อยเสร็จแล้ว อ๋อ นี่ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะครับ ผมจำผิดรุ่น ทีนี้เดี๋ยวหลังจากลงโปรแกรมเสร็จ เราก็ จะไปเปิดตัวเครื่องแล้วก็ test เครื่องกันนะครับ ว่าหลังจากลงโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเครื่องนะครับ จะโชว์สถานะล็อก แล้วก็ สามารถใช้ซิมอื่นได้หรือเปล่านะครับ โอเค หลังจากแฟลชเสร็จนะครับ ลงโปรแกรมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่อง test กัน เดี๋ยวระหว่างเปิดเครื่อง test นะครับ เดี๋ยวผมจะลงโปรแกรมตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมกันทีเดียวนะครับ โอเค ผมก็สั่งแฟลชตัวนี้ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา test ตัวนี้กันว่าหลังจากที่เราแฟลชโปรแกรมไปแล้วเนี่ย เครื่องจะ unlock เสร็จหรือเปล่านะครับ ก็สังเกตได้ว่าหลังจากที่เราลงโปรแกรมไปนะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาหน้าแรก ก็คือหน้านี้มันจะเหมือนตอนเราซื้อเครื่องมาใหม่ๆ ซึ่งจะต้องตั้งค่าภาษาวันที่นะครับ เริ่มต้นใหม่เลย เพราะว่าเราทำการ ลงโปรแกรมตัวเครื่องนะครับ เข้าไปใหม่ เดี๋ยวผมก็จะตั้งค่าไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็ ปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ต้องแกะเครื่องขั้นตอนการปลดก็ลงโปรแกรมอย่างเดียวไวมากนะครับ โอเค เมื่อกี้นะครับที่เราใส่ ที่ต้นคลิปนะครับ เราลองใส่ซิมค่ายเขียวเข้าไป เพราะเครื่องนี้ติดล็อกค่ายส้ม เราใส่ซิมค่ายเขียวเข้าไปเนี่ย มันจะขึ้นเตือนว่าให้เราใช้ซิม ค่ายเดิมเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้นะครับ หลังปลดเสร็จ เราก็จะทดสอบใส่ซิมดูนะครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เป็นสถานะของค่ายเขียวนะครับ ก็คือใส่ซิมได้แล้วนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไปตัวเครื่องเนี่ยจะแจ้งบอกเราว่า ให้ใส่ซิมค่ายเดิมเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ซิมอื่นได้ ทีนี้เราก็หลังปลดใส่ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองโทรออกนะครับ
จำนวนเงินในระบบของท่านไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินเข้าสู่ระบบ
ก็โทรได้แล้วนะครับ แต่พอดีซิมมันไม่มีเงิน เดี๋ยวผมลองโทรเข้าดูนะครับ โทรเข้าได้นะครับ จากเมื่อกี้นะครับ ที่ใส่ได้แต่ซิมของค่ายส้มนะครับ ตอนนี้เราก็หลังจากปลดล็อกแล้วนะครับ ใส่ได้ทุกซิมนะครับ ทุกค่ายทุกเบอร์นะครับ ก็สำหรับตัวนี้เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องสีแดงนะครับ เพราะเครื่องสีแดงเนี่ย เมื่อกี้นะครับที่เราเปิดเนี่ยมันล็อกหน้า Wi-Fi แล้วก็คือเข้าใช้งานเครื่องไม่ได้แล้ว แต่เราก็จะมาดูตัวนี้ว่าหลังปลดแล้วเนี่ยเข้าใช้งานเครื่องได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวรอเครื่องนะครับ รีบูตตัวเองสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา test กันครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตั้งค่าตัวเครื่องสักนิดนึงนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้นะครับ เครื่องสีแดงที่เราตอนต้นคลิปเนี่ย ตัวนี้ถูกล็อกหน้า Wi-Fi อันนี้ก็คือหลังปลดนะครับ เครื่องก็จะเข้า หน้าเมนูได้นะครับ ปกติ ทีนี้เดี๋ยวเรา test ระบบซิมนะครับ เครื่องนี้ล็อกค่ายส้ม เครื่องนี้ล็อกค่ายเขียวโทษทีครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาซิมค่ายส้มนะครับ ตัวนี้เป็นซิมลูกค้านะครับ เอามา ของค่ายสีเขียว ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาค่ายส้มลอง เพราะว่าค่ายเดิมเนี่ยยังไงก็ใช้ได้แน่นอน 100% เดี๋ยวเราจะลองที่เป็นค่ายอื่นนะครับ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ สัญญาณขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราเทสโทรออกเลย
ขอโทษค่ะ เหลือของคุณไม่พอสำหรับใช้บริการนี้ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการใหม่ค่ะ
พอดีซิมมันไม่มีเงินเหมือนกันนะครับ เพราะมันเป็นซิม test เครื่องเฉยๆ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าดู โทรเข้าได้นะครับ โลโล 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 โอเค เรียบร้อยนะครับ ทั้ง2ตัวที่เอามาทำพร้อมกัน แต่ว่าเงื่อนไขการล็อกเนี่ยต่างกัน ตัวเครื่องสีแดงก็คือเครื่องที่ถูกล็อกหน้า Wi-Fi เรียบร้อย ไม่สามารถเข้าใช้งานตัวเครื่องได้ หลังปลดสามารถเข้าใช้งานตัวเครื่องได้ ใส่ได้ทุกซิมนะครับ โทรเข้าโทรออกได้นะครับ ตัวเครื่องสีน้ำเงิน ตัวเครื่องที่โชว์สถานะคำเตือน แต่ว่ายังไม่ถูกล็อกใช้บริการ แต่ว่าไม่สามารถใช้ซิมค่ายอื่นได้ หลังปลดก็ไม่มีสถานะการเตือนแล้ว แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกซิมนะครับ ทุกค่าย ที่เอามาปลดก็เรียบร้อยดีทั้ง2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมแจ้งเงื่อนไขสำหรับการปลดเป็นการปลดแบบถาวรนะครับ สามารถรีเซ็ตการตั้งค่าโรงงานได้นะครับ ล้างเครื่องได้นะครับ เครื่องจะไม่กลับมาล็อก แล้วก็หลังปลดเนี่ยใส่ได้ทุกซิมทุกค่ายทุกเบอร์นะครับ ส่วนเรื่องแอปธนาคารที่เจอปัญหาเยอะลูกค้าจะชอบถามว่าหลังปลดไปแล้วเนี่ยใช้งานแอปพลิเคชันอย่างอื่นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินได้ไหม ตัวนี้ผมตอบเลยว่าใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมเหมือนเครื่องที่ยังไม่ถูกล็อกเลยนะครับ โอเค ผมเองก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดต้องการส่งเครื่องมาซ่อม ส่งเครื่องมาปลดล็อกนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ข้อมูลด้านล่างของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้งในช่องทาง Facebook Line หรือว่าจะโทรเข้ามาเลยก็ได้นะครับ แนะนำให้ข้อความเข้ามาเลย เพราะว่าคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube เนี่ยบางทีผมไม่เห็น แล้วก็มันเป็นการตอบโต้การตอบคำถามเนี่ยแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ ยังไงก็แนะนำให้ทักข้อความเข้ามาใน LINE ในเพจดีกว่านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ